สวัสดีค่ะควางขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การทำสมาธิเพื่อเริ่มต้นเช้าวัานใหม่อย่างมีพลังขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมร่างกายเพื่อเข้าสู่การนั่งสมาธิจัดร่างกายของตัวเองให้อยู่ในท่าทางที่สบายที่สุดอาจจะเป็นการนั่งหรือนอนขอให้อยู่ในสภาวะที่สงบ ไร้ซึ่งเสียงรบก,กวนความอยากเชิญชวนให้ทุกคนกลับเข้าสู่ความสงบภายในเริ่มจากการหายใจเข้าและหายใจออกทางปาก3มครั้ง ที่หายใจเข้าขอให้รู้สึกเหมือนมีแสงสีขาวเป็นแสงแห่งการเยียวยาเป็นแสงแห่งความเบาสบายเป็นแสงแห่งความรู้สึกเบิกบานเหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ขอให้ทุกท่านค่อยๆหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับความรู้สึก และทุกครั้งที่หายใจออกขอให้รู้สึกถึงสภาวะของความผ่อนคลายอย่างที่สุดหายใจเข้ารู้สึกเพาสบายหายใจออกรู้สึกถึงความผ่อนคลาย เข้ารู้สึกถึงความเบาสบายหายใจออกรู้สึกถึงความผ่อนคลายหายใจเข้ารู้สึกถึงความเบาสบายหายใจออกรู้สึกถึงความ ให้อยู่ในสภาวะที่เบาสบายอย่างที่สุดเรากบว่าเราได้นอนอยู่บนเตียงนุ่มอยู่ในห้องที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสมกับร่างกายรู้สึกถึงลมเบาๆที่กระทบผิวรู้สึกถึงกลิ่นหอมๆที่อยู่ในบริเวณห้อง ู้สึกถึงความบิกบานมีพลังทุกครั้งที่หายใจออกขอให้รู้สึกถึงความผ่อนคลายเบาสบายหายใจเข้ารู้สึกถึงพลังงานใหม่ม สดใสเป็นความรู้สึกใหม่ๆและขอให้บอกกับตัวเองว่าวันนี้ฉันจะเริ่มต้นวันที่ดีและขอให้บอกกับตัวเองว่า ู้สึกถึงอากาศที่สดใสขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตเราให้รู้สึกถึงพลังงานของความสุขเป็นกระแสของพลังงานที่ไหลเข้าสู่ร่างกายของเราให้รู้สึกถึงความรักที่เรา ของเราขอให้รู้สึกถึงพลังงานความราักที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเราขอให้รู้สึกถึงความวางใจความสงบความสง ขอเชิญชวนให้ทุกคนเริ่มต้นวัน จะใช้ชีวิตด้วยความเบิกบานวันนี้ฉันจะใช้ชีวิตด้วยความรักวันนี้ฉันจะใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกเมตตาวันนี้ฉันจะใช้ชีวิตด้วยความสุขวันนี้ฉันจะใช้ชีวิตด้วยความร่าเริง ขอให้เห็นภาพของตัวเองไม่ว่าคุณจะขับรถไปทำงาน เชิญชวนให้ทุกคนกลับเข้ามาสู่สภาวะปัจจุบันนเวเวลานี้นาทีแห่งนี้นกขณะน,นี้ด้วยการหายใจเข้าลึกๆและหายใจออกยาวๆทางปากสามครั้งเพื่อให้คุณกลับมารู้ตัวและเข้าสู่สภาวะปัจจุบัน สุและมีพลัง